ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ เท่าไหร่ครับ โทษที วันเสาร์ที่ 22 นะครับ โอเค ที่บอกว่าจะมา update นะครับ ผลประกอบการในระยะเวลา 1 อาทิตย์นะครับ ว่าเป็นไปยังไงบ้างแล้วนะครับ มีกำไรแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ของเรานะครับ อันนี้เป็นพอร์ตลูกค้าก่อนปิดตลาดของเรา EUR USD นะครับ ทำทรงเหมือนจะ ขึ้นไปย่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นมาย่อแล้วลงต่อหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้วิเคราะห์นะครับ อาจจะขึ้นมา test แถวๆเนี้ยนะครับ แถวๆเนี้ยอาจจะลงต่อหรือดีดยาวเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แต่สำหรับ EA ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมองเห็นไหมครับ ไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวย่อ time frame มา ก็คือใน time frame 5 นาทีของเราได้ออกออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณมายัง อันนี้คือ EA มันจะเทรดตามเทรนนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เป็น trend uptrend มันก็เลย ออก buy นะครับ ออก buy ไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าวันจันทร์จะโดน SL หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำไรกันดีกว่านะ อันนี้เป็นของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ของลูกค้าอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูเป็นรายสัปดาห์ก่อนแล้วกันเนาะ เอาตั้งแต่วันจันทร์นี้ วันจันทร์ที่ 17 เนาะ 17 สิงหาถึงวันนี้นะครับ เอาถึงวันนี้เลย อ๋อ ทำกำไรไปทั้งหมด 477.92 นะครับ ก็ประมาณ 4 เหรียญนะครับ ทำกำไรของอาทิตย์นี้นะครับ รู้สึกว่าจะโดน SL ซะเยอะนะครับ SL โดนล็อกกำไรนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าตั้งแต่ลูกค้าฝากเงินมานะครับ ได้กำไรไปเท่าไหร่นะครับ ลองดู ลูกค้านะครับ ลูกค้าคนนี้นะครับ เริ่มฝากเงิน นะครับ เข้าไปวันที่ 31 นะครับ 31 เดือน 7 นั่นเองครับ หรือประมาณต้นเดือนสิงหานั่นเองนะครับ นะครับ วันนี้ก็วันที่ 22 จะครบเดือนแล้วนะครับ ฝากเงินเข้าไปทั้งหมดนะครับ เป็นเงิน 11,200 นะครับ 209 เซนนะครับ หรือประมาณ 100 เหรียญ นะครับ 112 เหรียญใช่ไหม ใช่ครับ โดยประมาณ 112 เหรียญนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เทรดมานะครับก็มีกำไรไปทั้งหมด 1,535.23 ก็ประมาณ 15 เหรียญนะครับ ก็ 15% เองนะ ถ้าคิดง่ายๆนะครับ ก็ตัวเลขกลมๆก็คร่าวๆก็อยู่ที่ 15% นะครับ แล้วก็มีฐานมีการถอนเงินออกไปนะครับ ก็คือถอน กำไรนะครับ ทุนบวกกำไรออกไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะให้เป็นตัวเลขกลมๆออกไปนะครับ balance นะครับ ตอนนี้ก็คือมีอยู่ 10,498 นะครับ ถ้ามีการเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ update อย่างเงี้ยให้นะครับ อาทิตย์ละ 2 ครั้งแล้วกันเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็ update ประมาณสัก 2 ครั้งกำลังดี เดี๋ยวผมจะลองบันทึก ตอนที่สภาวะตลาดที่มันผันผวนนะครับ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โอ้ของเราก็ EA ของเราก็โดนลากไปนะครับ อยู่ประมาณน่าจะ 10% นะครับ น่าจะประมาณ 1,000 ประมาณ 1,000 นะครับ แม็กดอดาวที่ 10% ตอนนี้ที่เราเพิ่งเจอมาก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับ EA ออกไม้มาเยอะเลยนะครับ สังเกตไม้เนี่ยครับ ไม้ 1.7 1.76 เนี่ยนะครับ 1.7 1.1 0.69 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ประมาณ 17 ไม้นะครับ ออเดอร์นี้ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนาะวันที่อะไรครับ เดี๋ยวขอดู วันที่ 19 ประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยนะครับ ก็คือมันได้เบรกตรงสามเหลี่ยม pattern ตรงนี้ครับ เบรกยาวลงมาแล้วก็มีข่าวนะครับ มีข่าวด้วย ประมาณบ่าย 2:30ครับผมจำไม่ผิด เบรกลงมายาวเลยครับ แล้วก็มีย่อนิดนึง แล้วก็ลงต่อครับโอ้แต่ EA เราจะเคลียร์ น่าจะเคลียร์อยู่ประมาณแท่งๆนี้ครับ สังเกตได้ว่า EA ของเรานะครับ มันจะ มีจุดถ้ารู้ว่าผิดทางนะครับ ก็คือเราจะออกไม้แก้ แล้วก็ใช้ระยะทางไม่ไกลนะครับ ในการเคลียร์ออเดอร์นะครับ ก็ทำให้ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดาวมันจะสูงหรือเปล่า และกำไรมันจะสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมา update ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามในการ update ของผมเรื่อยๆนะครับ มีตัวไหนดีๆก็จะมานำเสนอนะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรัน EA กับเรานะครับ ก็คือว่าโปรโมชั่นหนึ่งก็คือรันฟรีนะครับ EA ฟรี VPS ฟรีนะครับ หน้าที่ของท่านลูกค้าก็คือมีแค่ 1 รับความเสี่ยงอย่างเดียว แต่ว่าในพอร์ตนี้ก็จะให้เสี่ยงต่ำอย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่อนุญาตให้เป็นเสี่ยงกลางหรือว่าเสี่ยงสูงนะครับ แค่เราอยากให้ลูกค้ามีกำไรออกไปจากตลาดนี้ครับ ถึงว่า มันจะน้อย นะครับ แต่ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเนี่ยนะครับ มันก็ ให้มองเป็นเงินฝากธนาคารดีกว่านะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ดอกเบี้ยเราอาจจะได้เยอะกว่าธนาคารนิดนึงนะครับ ใช้เงินลงทุนก็ประมาณสัก 3,000 บาทครับ 3,100 3,000 3,200 บาทไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ก็ไม่ได้ เยอะมากมายนะครับ แต่ว่าถามว่าเยอะก็ไม่เยอะครับ จะน้อยก็แล้วแต่นะครับในมุมมอง แต่ส่วนผมก็คือว่า ถ้ามันเสียหายไปผมสามารถรับได้นะครับ ในเงินส่วนตรงนี้ประมาณ 3,000 บาท เพราะ เทรดมือเองนะครับ ผมเคยพอร์ต แตกมาแล้วนะครับ น่าจะโอ้ 1,000 เหรียญก็มี 500 เหรียญก็มี 2,000 เหรียญก็มีโอ้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลานะครับ ก็เลย มาลองทางนี้นะครับ เทรด EA นะครับ แล้วก็เราเลือกควบคุมความเสี่ยงของเราครับ ถ้าเราเลือกเสี่ยงมากมันก็ high risk high return นะครับ แต่ถ้าเราเสี่ยงต่ำๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะรันยาวๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ inbox เรามาได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมา update ให้ในคลิปถัดไปแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ